อันที่จริง เธอก็ชื่อภูมิพล ที่แปลว่ากำลังของแผ่นดิน แม่อยากให้เธออยู่กับดิน
แม่คงจะสอนเราและมีจุดมุ่งหมายว่าอยากให้เราติดดินและอยากให้เราทำงานให้แก่ประชาชน ตลอดระยะเวลา 70 ปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติมานั้น พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจต่างๆมากมาย ถือเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้มีพระทัยมุ่งมั่นที่จะทำตามอย่างคำที่พระมารดาทรงสอนไว้และทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง วิถีเกษตรกรรมถือเป็นพลังสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ทุกคน และอาชีพเกษตรกรก็เป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อโลกใบนี้มาอย่างยาวนาน ในประเทศไทยผู้คนส่วนใหญ่ของประเทศยึดอาชีพเกษตรกรสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทยเกือบครึ่งถูกใช้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือทุกวันนี้จำนวนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรกำลังลดลงอย่างมาก ปัจจุบันคนรุ่นใหม่หันไปประกอบอาชีพด้านการผลิตและการบริการมากกว่าการทำเกษตร เหตุผลสำคัญหนึ่งคือสภาพพื้นดินที่แห้งแล้งและเสื่อมสภาพลงจนปลูกอะไรก็ไม่สามารถให้ผลผลิตตอบแทนได้ดีอีกแล้ว นอกจากนี้ค่านิยมส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นทำให้การใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมของคนมีน้อยลงเรื่อยๆ ยิ่งเหมือนเป็นการซ้ำเติมทำให้สถานการณ์ของสภาพพื้นดินยิ่งแย่ลงไปอีก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อซื้อที่ดินแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ดินที่แห้งแล้งและเสื่อมโทรมมาก ด้วยตั้งพระทัยว่าจะทรงแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าถึงแม้ที่ดินจะเสื่อมโทรมมากเพียงใด หากได้รับการจัดการพื้นที่ที่ดีแล้วย่อมพลิกฟื้นขึ้นมาได้และทรงต้องการบอกให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความสำคัญที่มีความเชื่อมโยงของดิน น้ำ และป่า
ที่เนี่ยเดิมเนี่ยมันเป็นทุ่งนา เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่9เพราะว่าเมื่อสักประมาณสัก40 กว่าปีที่แล้วในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านเข้ามาในพื้นที่เนี่ย เพื่อเตรียมดูหาพื้นที่การสร้างเขื่อน พระองค์ท่านก็รับสั่งว่า แถวเนี้ยเขามีความสวยงามของธรรมชาติของป่าเขาใหญ่ มีความสวยงามของน้ำตกต่างๆจำนวนมาก คอยดูนะในอนาคตเนี่ยเขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว คนจำนวนมากจะเข้ามาในพื้นที่ เราเป็นห่วงว่าเมื่อคนเข้ามาในพื้นที่มากอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพ สิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ไง ช่วยมาหาซื้อที่ดินให้หน่อยสักผืนหนึ่ง เราอยากมีที่ดินสักผืนหนึ่งเพื่อทำเป็นพื้นที่แสดงแนวคิดของเราถึงความสำคัญของดินของน้ำของป่าความสำคัญธรรมชาติแต่อย่าไปหาซื้อที่ดีๆของชาวบ้านมาโดยเด็ดขาดนะคณะทำงานก็ต้องไปหาซื้อที่ดินที่ไม่ใช่ที่ดินทำกินของชาวบ้านอย่าไปเบียดบังชาวบ้าน งั้นที่แปลงนี้จึงเติมเป็นทุ่งนาร้างดินเป็นกรดจัดดินเปรี้ยว คณะทำงานก็กลับไปกราบบังคมทูลว่าได้พบที่ดินผืนหนึ่งแล้วพะยะค่ะ เป็นทุ่งนาร้างดินเป็นกรดจัดพะยะค่ะ พี่อยู่รับสั่งทันทีเลยบอกว่าดีแล้วดีซะอีก เราจะทำให้เห็นว่าจากทุ่งนาร้างดินเป็นกรดจัดเนี่ย ซึ่งคนสิ้นหวังและไม่สามารถจะเพาะปลูกอะไรได้เลยเราจะทำเป็นพื้นที่ป่าให้ดู
ด้วยแนวคิดนี้ทำให้พื้นที่นาที่ถูกทิ้งร้างกว่า 14 ไร่ในจังหวัดนครนายก กลายเป็นศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติที่คอยเป็นแบบอย่างให้ความรู้กับประชาชนในการทำให้ผืนดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น
พระองค์ท่านสังเกตไว้บนป่า ป่านี่ไม่มีใครใส่ปุ๋ยแค่ใบไม้ร่วงมาทำไมป่าเขาอุดมสมบูรณ์ ก็เลย จับหลักได้ว่าการทำดินให้ดีก่อนอื่นจะไปปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดินแค่รักษาใบไม้รักษาหญ้าเอาฟางมาห่มมันก็จะเกิดความร้อนชื้นเกิดจุลินทรีย์เกิดสัตว์หน้าดินไส้เรือนกิ้งกือเก็บความชื้นป้องกันการระเหยเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยเงี้ยง่ายๆ ส่วนน้ำในหลวงก็รับสั่งเกี่ยวกับเรื่องทำการเกษตรต้องขุดบ่อน้ำ น้ำต้องคำนวณได้กับปริมาณฝนที่ตกมาต้องคำนวณได้กับกิจกรรมในพื้นที่เช่นคุณจะทำนาต้องใช้น้ำเท่าไหร่คุณจะปลูกผักใช้น้ำเท่าไหร่คุณจะปลูกไม้ยืนต้นให้น้ำเท่าไหร่นี่พระเจ้าอยู่หัวก็สอนหมดอะสอนให้หมดอะ ปลูกป่าก็ต้องปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเพราะมันเรื่องพออยู่มาสร้างบ้านเรื่องพอกินเอามากินได้มาขายพอใช้มาทำถ่านทำฟืนทำพลังงานอะไรเงี้ย ก็ เมื่อมีต้นไม้มากใบไม้ร่วงมาก็ห่มดินเงี้ยคือแล้วพวกนี้ในหลวงสอนหมดเราก็เอาสิ่งที่ในหลวงสอนมาทำพื้นที่นี้มันถึงอุดมสมบูรณ์ไงจากพื้นที่ที่ชาวบ้านแถวนี้เองเป็นคนทิ้งร้างนะเพราะเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วไงมันก็พิสูจน์ได้เห็นนะมันเป็นป่าได้
ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินับเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตที่จัดแสดงแนวคิดและการพัฒนาด้านต่างๆของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งการเกษตร ปศุสัตว์ สิ่งแวดล้อม และการจัดการพื้นที่ ผู้ที่มาเยี่ยมชมสามารถเรียนรู้และทดลองทำได้ด้วยตัวเอง ซึ่งจะทำให้เกิดความเข้าใจได้ไม่ยาก และยังเป็นการทำให้ผู้มาเรียนรู้ได้รู้จักถึงคำว่าพึ่งพาตนเอง และหากพิจารณาดูให้ดีแล้ว ปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งของเกษตรกร คือการรอพึ่งพาดินฟ้าอากาศ และปัจจัยภายนอกอื่นๆมากเกินไป การพึ่งพาตนเองให้ได้ นั่นถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุด และเป็นสิ่งที่ศูนย์เรียนรู้ทุกๆแห่ง เน้นย้ำกับผู้มาเรียนรู้อยู่เสมอ และแนวคิดเรื่องการพึ่งพาตนเองนี้ ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดการพื้นที่ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดความเสี่ยงจากภัยแล้ง และใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุด
การพึ่งตนไง ฐานใหญ่คือพึ่งตนใช่ไหมหลักของในหลวงจะพบว่าในหลวงเนี่ยหลักคือพึ่งตน ทำไงก็ได้ให้คนพึ่งตนเองได้ถ้าเป็นเกษตรกรก็ในหลวงก็คิดว่าจะพึ่งตนยังไงอ่ะเกษตรกรจะพึ่งตนเองได้ไงไม่ว่าเกิดภาวะอะไรเกษตรกรเขาจะอยู่ได้ ถึงออกมาเป็นรูปแบบของเกษตรที่ใหม่ไง
เกษตรทฤษฎีใหม่ คือระบบเกษตรที่มีกิจกรรมการผลิตหลายชนิด โดยแบ่งพื้นที่เป็น 4 ส่วน คือ 1. ใช้พื้นที่ 30% สำหรับการขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดปี 2. พื้นที่อีก 30% ใช้ปลูกข้าวเพื่อเป็นอาหาร 3. พื้นที่ 30% ใช้ปลูกผลไม้ ปลูกผักสมุนไพรผสมผสานเพื่อเป็นอาหารและแบ่งขาย 4. พื้นที่อีก 10% ใช้สร้างสิ่งปลูกสร้าง บ้านเรือน และโรงเลี้ยงสัตว์ ด้วยการจัดการพื้นที่เพียงเท่านี้ จะทำให้เกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าที่สุด และสามารถพึ่งพาตนเองได้
อย่างน้อยก็ มีกินนะมีน้ำมีข้าวมีผักผลไม้นะใช่ไหมขายไม่ได้ก็ยังพึ่งตนเองได้นะไม่อดตายนะไม่คับขันในชีวิตนะใช่ไหมนี่คือแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่9คือ พยายามให้พึ่งตนเองให้ได้ไม่ว่าเกิดภาวะอะไร
แนวทางการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง และเน้นการปลูกพืชแบบผสมผสาน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่า แนวทางที่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชส่งให้ไว้ สามารถทำให้เกษตรกรดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อน เกษตรกรหลายคนเริ่มมองเห็น และตั้งใจที่จะเดินตามรอยของพระองค์ ลุงสุชนเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการนำความรู้ความเข้าใจมาปรับใช้กับตัวเองอย่างเหมาะสมนั้นจะก่อให้เกิดวิถีชีวิตแบบพอเพียงมีอยู่มีกินอย่างมีความสุขได้
โครงการพระองค์ท่าน สมัยก่อนตอนที่ลุงหยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะ มี 4,350 โครงการ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยโครงการพระองค์ท่านมี 4,900 กว่าโครงการ เห็นไหมท่านไม่เคยหยุดนิ่งที่จะทำอะไรคิดอะไรให้กับประสบนิกรของพระองค์ท่านแต่ที่ลุงหยิบยกมาลุงหยิบโครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่ใช้คำว่า1ไร่1แสนมา เพราะว่ามีเนื้อที่1ไร่พอดี ทำยังไงถึงจะได้100,000ตามพระองค์ท่านว่า เริ่มแรกก็เหมือนกับว่า50-50นะ ว่ามันจะทำได้จริงไหมมันเป็นการทดลองเพราะว่าลุงเองก็เหมือนชาวบ้านนะ ถ้าทำตามในหลวงแล้วมันจะได้จริงไหม มันเลยใช้ความรู้สึกในการท้าทาย ทดลองทำดูที่ว่าจะทำได้จริงไหมคนสุดท้ายแล้ว มันก็ตอบโจทย์เหมือนที่พระองค์ท่านบอก
ลุงสุชนเป็นชาวจังหวัดสมุทรสงครามแต่เดิมลุงสุชนไม่ได้มีความคิดอยากทำเกษตรพอเพียงแต่ด้วยคำว่า1ไร่1แสนซึ่งมีที่มาจากพระราชดำริเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำให้ลุงสุชนเกิดความสงสัยและอยากรู้ว่าแนวคิดนี้จะทำได้จริงหรือไม่จึงเป็นที่มาทำให้ลุงสุชนเริ่มสนใจและลงมือทำ
ก่อนที่จะปลูกพืชหรือว่าก่อนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยลุงก็ต้องศึกษาพอสมควรนะแต่เริ่มแรกเนี่ยลุงจะ หาพืชที่เป็นรายได้รายวันมาก่อน ปลูกพืชอะไรดีที่ได้ตังค์ทุกวัน พวกผักก็ไม่ใช่ ผักเพราะว่า 2-3 เดือนเก็บทีนึงเก็บเสร็จแล้วก็เริ่มปลูกใหม่รายได้ก็จะขาดไปอีก ลุงก็ไปได้ที่เป็นรายได้รายวันก็คือดอกมะลิ มะลิที่ลอยมาลัยเพราะว่าให้เราดูว่า มะลิเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่หลายๆคนมองข้าม ให้ดูว่าวัดมีกี่วัดในประเทศไทย รถมีกี่คัน วันพ่อวันแม่วันพระพุทธศาสนาเพียบ ก็เลยเอามะลิมาปลูกได้ 4-5 เดือนก็เริ่มเก็บได้ทีละขีด2ขีดกลายเป็นวันละโล2โลจนถึง5กิโลในเนื้อที่1ไร่ สมัยนั้นกิโลละ100 บาท วันหนึ่งก็ได้500 บาท ความรู้สึกว่าวันละ500 บาทไปทำงานวันสมัยนั้น200 บาท แต่อยู่บ้าน ได้500 บาทใช้เวลาตั้งแต่ ตี 4 ตี 5 8 โมงเช้าจบแล้วได้500 บาทแล้วเสร็จแล้วก็พระองค์ท่านบอกให้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไปด้วยเพื่อหนึ่งเราจะได้ลดรายจ่ายในการใช้ปุ๋ยสองพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยเราสามารถทำเองได้ เสร็จแล้วก็มาเลี้ยงไก่ เอาไก่มาเลี้ยง100 ตัว มีมะลิแล้วนะซื้อไก่มาเลี้ยง100 ตัวเสร็จแล้วพอ4 เดือนครึ่ง5 เดือนไก่ก็ไข่มาวันละ100 ฟองขายฟองละ3 บาท ได้อีก300 บาทรวมมะลิด้วยกลายเป็น800 บาท 7-8 เดือนก็ได้ห่อได้กินละ
ลุงสุชนเรียนรู้และทดลองทำด้วยตัวเอง
เนี่ยคือวิธีการส่วนหนึ่ง
บางครั้งนั้นเกิดผลดีแต่ในบางครั้งก็เกิดความผิดพลาดขึ้น
ที่อยากจะแนะนำ ครับเนี่ยตอนหน้า อันนี้
แต่ด้วยความไม่ย่อท้อทำให้ทุกวันนี้ที่ดิน1
น้ำเยอะมาก
ไร่ของลุงสุชน ที่ทั้งปลูกพืชผสมผสานและเลี้ยงสัตว์ต่างๆตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ ประสบผลสำเร็จ ใช้เป็นที่ดินทำกินที่หล่อเลี้ยงชีวิตของลุงสุชนและครอบครัวได้เป็นอย่างดี
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนี่ย มันก็อยู่ที่เดียวกันแล้วก็ ในตะกร้าก็เลี้ยงกุ้งตะกร้าไปด้วย เป็นผลประโยชน์อีกส่วนหนึ่งเพราะว่ากุ้งตะกร้าเนี่ยลุงเป็นตีเป็นรายได้รายปีอยู่แล้วส่วนปลาเนี่ยถ้าเกิดใครมาค้างมาพักเราก็มีที่พักด้วยนะมีโฮมสเตย์ ใครมาค้างมาพักอยากกินย่างเกลือแล้วก็ขึ้นมาย่างเกลือตัวละ100 200ก็แล้วแต่สาย ก็เป็นผลพลอยได้ส่วนหนึ่ง
พื้นที่1 ไร่ของลุงสุชนไม่เพียงเป็นพื้นที่ทำกินของครอบครัวเท่านั้น ทุกวันนี้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้บ้านสารพี ส่งต่อความรู้ให้กับเกษตรกรคนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งภายในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้แฝงด้วยความรู้ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาทดลองของลุงสุชนเอง ลุงสุชนถือเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับเกษตรกรในด้านการรู้จักศึกษาหาความรู้เพื่อพึ่งพาตนเอง ทั้งยังเป็นคนที่ส่งต่อความรู้ให้กับเกษตรกรคนอื่นๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่วันนี้มีเกษตรกรอย่างลุงสุชนเกิดขึ้นอีกมากมาย
สังเกตว่ากบที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเขากระโดดไกลประมาณ2 เมตรที่เราไล่ตีเอามากินกันทุกวันเนี้ยนะกระโดดไกลประมาณ2 เมตรแต่กบที่อยู่ในนี้กระโดดได้แค่50 เซนเท่านั้น สาเหตุเพราะว่าลุงปูกระเบื้องไว้เห็นไหม กระเบื้องมันลื่น กบถ้ามันจะกระโดดเนี่ยถ้ามันไม่เก่งตัวกระโดดมันโดดไม่ขึ้น แต่ พอเราปูกระเบื้องไว้เนี่ยกระเบื้องมันลื่นพอมันจะโดดมันต้องเก่งตัวกระโดดพอเก่งตัวบ่อยๆเข้าก็เหมือนเล่นยิมนาสติกกล้ามเนื้อแข็งแรงกินอร่อยเนี่ยเดี๋ยวลุงจะทำให้กบ ได้กระโดดนะ ให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกระโดดได้แค่50 เซนเท่านั้นเห็นไหมแต่ถ้าเป็นอยู่ข้างนอกสิ ป่านนี้ไปไหนหมดแล้วเห็นไหมกระโดดได้แค่นี้เพราะว่ามันลื่นกระเบื้องไง อันนี้ เป็นฐานที่60ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อนี้เองนะ โดยการที่ เลี้ยงไก่ในตะกร้า ใช้เนื้อที่อย่างประหยัดเพราะว่าลุงมีแค่1 ไร่ ไม่สามารถขยายพื้นที่ออกไปทางด้านข้างได้ ก็เลย ขยายขึ้นข้างบนเพราะว่าใน1 ไร่เนี่ยอากาศมันเป็นของเราอยู่แล้ว แล้วก็เลยขึ้นไปเลี้ยงไก่ข้างบนแต่ก่อนที่จะเลี้ยงก็ต้องศึกษาบริบทของไก่อยู่แล้วเพราะว่าไก่ส่วนใหญ่เวลาเขาขันเนี่ยเขาจะปีนขึ้นไปขันสูงๆมันก็เหมือนกับว่าไก่เนี่ยชอบที่สูงๆก็เลยเอาไก่ใส่ตะกร้ามาเลี้ยงเหมือนไก่ชิงช้าสวรรค์ ก็ล้างขี้เขาเก็บไข่ให้อาหาร เนี่ยทำแบบนี้นะเนี่ย แล้วก็ ขี้ก็จะไหล ไปหมัก กลายเป็นแก๊สอยู่ในข้างล่างนะเนี่ยแก๊สนี่เป็นแก๊สจากมูลสัตว์เขาเรียกว่าแก๊สมีเทนมาจากกระบวนการซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันนานๆแล้วก็ออกมากลายเป็นแก๊สเราทำแล้ว ไม่ได้ได้แค่อย่างเดียว เหมือนที่พระองค์ท่านบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าได้อย่างเดียวไม่คุ้มเหมือนเลี้ยงไก่ถ้าเอาไข่อย่างเดียวไม่คุ้มหรอก อย่างของผมเนี้ยเลี้ยงไก่หลุมได้ไข่ได้ปุ๋ยได้ปุ๋ยอัดแท่งได้ทานอัดแท่งจากไก่หลุม เลี้ยงเป็ด ได้ไข่ ได้แก๊สได้ปุ๋ยน้ำชีวภาพได้ปุ๋ยอัดแท่งเนี่ยให้มันสอดคล้องกันอย่างเงี้ยถึงได้บอกว่าทำไงก็ได้ให้เหมือนมุมแมลงฟางไปให้ย้อนกลับคืนมา เราก็จะได้คืนมาในต้นทุนภายในเร็ววันนะ
ลุงวิรัตแห่งศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดนครนายกก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เท้าความไปถึงปี 2540 ที่ได้ทุนพระราชทานใช่ไหมทำโครงการผมก็เอาเงินของในหลวงเนี่ย ถึงทุนเบิกมาแล้วยกท่วมหัวอธิษฐานเลยเอาไปซื้อพวกเมล็ดพันธุ์นะไปซื้อปุ๋ยแล้วอีกส่วนหนึ่งเอาฝากธนาคารไว้ ตอนนี้ยังอยู่นะเพราะบัญชีผมไม่ได้ถูกปิด บัญชีต่างกับปีนั้นจนมานะถึงวันนี้ไม่ได้บัญชีไม่ได้ถูกปิดก็แสดงว่าเงินของพระองค์ก็ ยังอยู่ในบัญชีของเรา นะนักตามต่างกับวันนั้นนะแล้วมา3 ปีพอกบ5 ปี5 ปีมีการประเมินผลโครงการ20 รายของจังหวัดนครนายกเราได้ชนะเลิศระดับ อำเภอระดับจังหวัด แล้วเข้าประกวดระดับภาคตะวันออกเราชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเข้าส่งระดับประเทศเราได้รางวัลชมเชย โอ้โห
ลุงวิรัตเคยประสบปัญหาที่ดินที่ใช้ทำกินเกิดความเปรี้ยวจัดจนไม่สามารถทำการเกษตรได้ แต่ด้วยความรู้และความช่วยเหลือจากโครงการในพระราชดำริต่างๆบวกกับความเป็นคนตั้งใจจริงทำให้ลุงวิรัตกลายเป็นปราชญ์แห่งนครนายกและทุกวันนี้ลุงวิรัตตอบแทนความรู้ที่ได้รับมาด้วยการส่งต่อความรู้นั้นให้กับเกษตรกรคนอื่นๆต่อไป
ตัวผมแล้วนะมันถือว่าเขาพระองค์เนี่ยทรงสร้างชีวิตใหม่ให้กับเรา นะชีวิตเนี้ยมันเขาเรียกว่า ทดแทนไม่หมดนะ ทุกวันนี้ผมถึงต้องเป็นศูนย์ปราชญ์นี่ไงผมทำเนี่ยทำเพื่ออะไรเพื่อแทนคุณแผ่นดิน
เช่นเดียวกับที่จังหวัดฉะเชิงเทราป้าสมคิดได้รับความรู้และความช่วยเหลือจากโครงการเขาหินซ้อน เรื่องการปรับปรุงดิน การปลูกพืชผสมผสาน และที่สำคัญคือการรักษาแร่ธาตุและหน้าดิน ไม่ให้ถูกน้ำชะล้างด้วยหญ้าแฝก
ปลูกหญ้าแฝกก็กันน้ำชะ ล้างนวลดินไปท่านก็ให้ปลูกหญ้าแฝกกันชะล้างนวลดินเนี่ยทำเป็นคันกั้นน้ำเพราะรากแฝกเขาเนี่ยยาวถึง2 เมตรนะ
เนี่ยน้ำไหลเซาะมากๆเลยนะเนี่ยน้ำไหลเซาะมากๆเลย ฝนหยุดเป็นชั่วโมงแล้วยังไหลเร่งเร่งเร่งอยู่เลยเนี่ยมันก็ถ้าไม่ได้แฝกนี่จะพังเข้าไปอีกไง
และในทุกวันนี้ป้าสมคิดได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรคนอื่นๆเช่นกัน
พี่พอใจมากเลยพี่ขอขอบคุณพระองค์ ตรงนี้มากๆเลยไม่รู้จะสุดจะพรรณนาเลยขอบคุณพระองค์ท่านในหลวงของเราที่ ห่วงปากท้องประชาชนทุกวันนี้ แล้วลูกก็ได้ทำสำเร็จแล้วลูกจะทำต่อไปจะ ให้ความรู้สืบทอดแต่คนอื่นเรื่อยไปให้เขาทำกันแบบนี้ทำตามรอยเท้าพ่ออย่างนี้ จะได้ไม่อดตาย
ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ส่งต่อหลักแนวคิดในการใช้ชีวิตให้กับประชาชนของพระองค์ ถึงแม้วันนี้พระองค์จะจากเราไปแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญคือหลักแนวคิดและความรู้ต่างๆจะไม่หายไปไหน ความรู้เหล่านั้นจะยังถูกส่งต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยให้อยู่อย่างมีความสุข
ทุกครั้งที่ผมจับทุกครั้งที่ผมแบบ แตะดินเนี่ย ผมเข้าใจว่าในหลวงบอกว่าเรื่องดินอย่าปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดิน ผมจับต้นไม้ในหลวงรับสั่งว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนี่ย ผมแตะน้ำในหลวงรับสั่งเรื่องน้ำเรื่องอะไรบ้าง งั้นอยู่ที่เนี่ยผมก็ในหลวงอยู่กับผมทุกที่เลย คุณอยู่กรุงเทพถามว่าคุณเจอในหลวงมากกว่าผมอีกด้วยนะและหลากหลายมากกว่าผมอีกผมอาจจะเจอแค่ดินน้ำป่าคุณอยู่กรุงเทพคุณเจอถนนคุณเจอสะพานคุณเจอแม่น้ำ คุณเจอบึงมักกะสันที่ไปอยู่ไปทำอธรรมปราบอธรรมให้เป็นธรรมะ คุณเจอสวนจิตคุณเจอสนามหลวงคุณเจอถนน คุณเจอน้ำเน่าในคลองแสนแสบในหลวงก็คิดคือระบบน้ำดีไล่น้ำเสียงั้นคุณเจอเนี่ยคุณอยู่กรุงเทพเนี่ยคุณเจอความหลากหลายของในหลวงมากกว่าผมอีกเป็นเพียงแต่ว่า คุณไม่ใส่ใจเฉยๆนั่นเอง ถ้าคุณใส่ใจคุณไปไหนกรุงเทพเดี๋ยวคุณก็พบในหลวงอยู่ที่นั่นพบในหลวงที่นี่พบไหนใช่ไหมในหลวงไปที่ไหนจากคนไปที่ไหน เราจะหากไม่ศึกษาแนวคิดในหลวงเลยไม่รู้สึกว่า เคว้งไปแล้วในหลวงไม่อยู่กับเราเคว้งไปหมดแล้ว เพราะคุณไม่สนใจไปศึกษาแนวคิดในหลวงไง เห็นภาพไหม นั่น